เอา มา ย้อมผมให้ ฮะ เอาไหม
เอาสีเดิมนี่ไง
อ่ะ ทุกคนครับ คิดว่าผมจะทำอะไรครับเนี่ย เนี่ยสีดำครับดำเงาแล้วก็ผู้กัน ผู้กันหนึ่งด้ามครับ มาเดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวผมจะทำสีรถนะครับทำสีรถ จะเขียนว่าสลักลายเซ็นผมนะครับ รถดำสวยๆจารัตนะครับ <coughs> หยอกเล่น นี่ อันนี้ผมเอามานี่นะครับ สีดำเงานี่นะครับผมจะเอามาแต้มนะครับตรงที่ ช่างเขาทำการถอดน็อตแล้วก็มันมีถลอกหน่อยๆนะครับคืออย่างนี้ใช่ไหม นี่เห็นไหม อย่างเนี้ยขอบเนี้ยคือเราไม่อยากให้มันถลอก เราก็เอาผู้กันนะครับ จุ่มกับสีนะครับแล้วก็ทา แต้มไปเลยนะครับ นี่นะ คือ เราอยากให้มันดู ไม่มีถลอกนะเอาง่ายๆนะครับ โอเคเนี่ยประมาณนี้เลยเห็นไหม เป็นไงครับ แจ๋วปะ ตรงนี้มีจุดหนึ่ง แค่นี้ ตรงนี้มีครับเนี่ย แต่ตรงนี้ไม่น่าใช่นะนี่ใช่หรือเปล่าวะ ไม่ใช่นะเนี่ย ตรงนี้ก็ใช่ แล้วแต่คนนะครับ แต่สำหรับผมก็ คืออยากให้มัน เดิมๆอะครับ ถ้าเราจะเอาสีมาพ่นเลยอ่ะโอ้โห เลอะเทอะเลยครับต้องบอกไว้ก่อนนะ ประมาณนี้นะครับ กลมกลืนไหม เดี๋ยวมันแห้งเดี๋ยวมันก็น่าจะกลมกลืนนะครับ พอมันแห้งไปนะครับนี่เห็นไหม ตรงนี้นี่ มันจะเห็นเป็นมิเนียมนะครับเป็นมิเนียมเพราะว่าของเดิมมันจะเป็น ใสอยู่แล้วตอนนี้เขาก็พ่นสีมาอยู่แล้วนะครับเป็นสีดำนะ เดี๋ยวพอนี้ พอเราใช้ไปเดี๋ยวมันจะกลมกลืนเองนะ ท้องร้องหิวข้าวแล้ว นี่ข้างในเราก็ต้องทาให้มันดำไปเลย ประมาณนี้ครับ ตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมนี่ นี่มันจะมองเป็นมิเนียมเลยนะเห็นเป็นมิเนียมเลย กล้องซูมดูใกล้ๆอ่ะ เห็นไหม ตรงนี้ครับเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมนี่เราก็แต้มไปเลยนะ แนะนำเป็นพู่กันนะครับ ถ้าใครอยากทำแบบผมนะครับอย่าซื้อสีมาพ่นเด็ดขาดนะครับ อันนี้ครับตรงนี้ ก็มีนิดนึงนะครับ ก็ ดูแต่ตานะครับวาจาไม่ต้องเก่งครับ เป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับ ตรงไหนที่เราเห็นเป็นขาวๆเราก็แต้มไปเลยนะ เดี๋ยวมันจะกลมกลืนไปเองครับ ทำไมถึงแต้มแบบนี้ใช่ไหม หลายคนก็อุ้ยมันต้องขนาดนี้เลยเหรอ มันเกินมันเวอร์ไปหรือเปล่า มันต้องขนาดนี้เลยเหรอ มันมีเหตุผลครับ มันมีเหตุผลนะครับ ที่เขาทำนี่มีเหตุผลนะครับ เพราะว่า อย่างรถเราก็รุ่นนี้ จริงๆแล้วมันก็ต้องมีถลอกมีอะไรกันบ้างแหละเนาะ การ service เนาะ จะให้ สมมติว่าเนี่ย O-ring มันหมดสภาพแล้วอะถ้าเราไม่เปลี่ยนมันก็ไหลมันก็เยิ้มนะครับ แต่เราเปลี่ยนแล้วปุ๊บช่างก็อาจจะโดนถลอกโดนอะไรบ้าง ก็เราก็ไม่อยากให้มันเห็นอ่ะเป็นขาวๆอ่ะ เราก็อยากให้มันดูแบบดำเหมือนเดิมอ่ะ ง่ายๆคือให้มันดู เหมือนยังไม่เคยแกะเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ซื้อสีมาแต้มเอานะครับ ประมาณนี้เลยนะคนครับ เดี๋ยวมันก็รอใช้งานไปนะ เดี๋ยวมันก็จะปรับสภาพนะครับ เหมือนกันเลยทีนี้ ตอนนี้มันอาจจะดูที่เราแต้มใหม่ๆ มันอาจจะดูดำกว่านะ แต่เดี๋ยวใช้งานไปจริงก็ มันก็จะปรับสภาพนะครับ เหมือนกันเลย สีก็ใช้สีดำปกตินี่ครับดำเงาครับ ใช้ดำเงาปกตินี่แหละครับ แต้มนิดเดียวนะครับ นิดเดียว ซื้อผู้กันแหลมๆนะครับ ผู้กันที่ซื้อต้องแหลมแบบนี้นะครับแบบผมเนี่ย มันเข้าตามซอกตามอะไรได้ดีมากเลย เช็คดูครับตรงไหนบ้าง มีตรงนี้ ไม่เลอะเลยนะครับ แจ๋วเลย เข้าได้ทุกซอกครับ เตะนิดเดียวนะครับ ตรงปลายมัน ก็ บางคนก็เขาก็ว่าอุ้ยเกินไป นิดเดียวนิดนงนิดหน่อย อันนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่า แล้วแต่คนนะครับ คือ คนเรามันไม่เหมือนกันเนาะ บางคนก็ ชอบ สะอาดชอบให้รถแบบเดิมดี บางคนก็ ไม่จำเป็น นะครับ ก็คือเอาง่ายๆคนเรามันไม่เหมือนกันหรอกครับ จะเอาให้เหมือนกันทุกคนก็ไม่ได้ นะครับ อันนี้คือผมก็ชอบประมาณนี้สไตล์ผมนะครับ ชอบแบบนี้ เนาะ ยังไงก็ อย่าโลกสวยแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย